อยอีกหน่อยหนึ่ง ถอยลงมาติแหละ ถอยลงอีกหน่อยหนึ่ง ถอยอีกถอยอีกมามามาลงมา เออถอยเออเออถอยลง ลงมาลูกลงมา ถอยลงมาถอยหลังลงมาเร็ว เออแมบลงมาลงมาลงมา มึงยานี่จะสิลงได้เด้เด้มึงยานี่ ลงเองลงเองเร็ว เออลงมาลูกลงมาลงมา โดยโดยลงโดดลง ลงเองลูกลงเอง จะลองลงเด้อขั้นจะลงได้จะก็ลงเองเด้อแบบนั้นเด้อ เด้อ